สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับบัตแฮปปี้
แล้วก็บาเล่ทีมเป็นตากล้องนะครับ
นี่วันนี้มัดจะมารีเอ้ยลืมพูดช่อไปเลยบัตรรีวิววันนี้มัดรีวิวจะมารีวิวเครื่องบินวิทยาศาสตร์ ค่ะมันแต่มันมีไม้ในร้านแล้ว เราไปซื้อมาจาก วัดวัดม่วง
ขอซูมใกล้ๆ ขอซูมใกล้ๆ ท่านผู้ชมมองไม่เห็น
นี่นี่ นี่นี่นี่
หนังยางท่านผู้ชมมองไม่เห็น
อันนี้อันนี้เป็นเครื่องยิงเอาไปยิงบาเล่ยิงได้เลย เนี่ย
มาเลยว่าเอาไปยิงอังกี้เบิร์ดดีกว่า
มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูไหม
เออ
ว่ามันจะเป็นยังไง
มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปไกลๆ
ดู เห็นไหมเห็นไหม
เห็น <laughs> โดนบันได เจ๋งมาก
เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม มันแบบว่าโดนบันไดแล้วก็ไปเล่นข้างนอกเดี๋ยวเราไปดูมุมข้างนอกกัน
ไป
แม่มาลอง ปะดูมุมข้างนอก นั่นอยู่
อย่าให้โทรศัพท์หล่น ถ้าโทรศัพท์หล่นนี่
คิดไปคิดมาเดี๋ยวก็ได้เอากลับมาอีก
เดินช้าๆ
ขอให้แบกเลยสิ
เอายัง
ไม่ต้อง
ไปทางนั้นนะ
เอาเลยด้วยนะ โมโม
เฮ้ย ทำรถมาเล่เหรอ
มาเดี๋ยวเขาว่างกันเถอะ
ไป
รองเท้าไว้ตรงนี้ รองเท้าไว้นี่
ทุกคน เฮ้ยไม่ไม่ปิดไฟเดี๋ยวเอาขอเปิดไฟก่อนให้มันสว่างกว่า ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นไปแล้วนะว่าข้างนอกกับข้างในมันต่างกันตรงไหนข้างในบ้านของมันมันของเยอะ รกด้วย
ก็เลยชน แต่ข้างนอก
ไม่ไม่ค่อยรกไงแต่มีรถมาจอดขวางทาง ไง
ข้างนอก ข้างนอกก็ชน ข้างในก็ชน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสอนวิธีทำในคลิปต่อไปนะแต่มันไม่มีสีนะ วันนี้มัดรีวิวขอลาไปก่อน สวัสดีครับเอ้ยแต่ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องมาแฮปปี้และบาร์บี้ทีม และบาร์เล่ทีมขอบคุณครับบ๊ายบาย บายบายบาย